ค่ะ สวัสดีค่ะ ไม้พาเลทอ้อยค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมาเริ่มต้นทำงานกันอีกครั้งนะคะ ซึ่งตอนนั้นหยุดไปช่วงโควิดนะคะ ช่วงโควิดทำตู้ไป 12 ใบค่ะ 12 ใบก็ตอนนี้ก็คือช่วงโควิดก็คือยังทำกระปิดกระปอยยังทำของที่เหลืออยู่นะคะ ตอนนี้ของบางส่วนก็จากโกดังเอามาไว้ที่บ้าน เพราะถ้าทิ้งไว้ที่โกดังเนี่ย มันหายค่ะ ท่านผู้ชม ก็อันนี้เหลือตู้1ใบ 2 3 4 หลังจากช่วงโควิด หรือช่วงยังไม่เปิดด่านศุลกากรนะคะ ช่วงนั้นยังไม่ได้เปิดด่านค่ะ ด่านจากมาเลเข้ามาไทยเนี่ย เศรษฐกิจมันก็ ไม่ดีนะคะ ทีนี้ ไม้พาเลทอ้อยก็แก้ไขปัญหาโดยการที่ว่าเก็บของในโกดังออกมาไว้ที่บ้านค่ะ อย่างเงี้ยเก็บมาไว้ ถ้าเราไม่เก็บมาไว้ ก็หายค่ะ เพราะว่าไม่มีใครเฝ้าบ้านจากบ้านเนี่ยไปถึงโกดังประมาณ2 กิโล คือไม่มีใครเฝ้าก็หาย แล้วคนงานที่เคยอยู่ก็ไม่ได้อยู่แล้วค่ะ คือกลับบ้านตั้งแต่ช่วงก่อนโควิดค่ะ พอทุกอย่างมันเงียบเหงาเนี่ย ก็จะเก็บของกลับบ้าน ก็จะเก็บของบางส่วน เนี่ย พวกโต๊ะเก้าอี้ พวกอะไรที่ว่าพอจะใช้งานได้ ก็ตอนนี้ก็คือเศรษฐกิจมันดีก็จะเริ่มขายได้ พอจะเริ่มขายได้ทีนี้จะกลับไปทำงาน ทีนี้พอจะกลับไปทำงานเนี่ย มันก็ จะต้องมาเหมือนแบบว่าเครื่องมือใหม่ จะต้องมาเก็บมาล้างมาเคลียร์เครื่องมือใหม่ เครื่องมืออะไรที่เรามีอยู่เนี่ยจะต้องมาสวิตก็คือมาซ่อมแซมดูแลกัน ว่าอะไรใช้ได้ใช้ไม่ได้ประกอบกับ ไม้พาเลทอ้อยเนี่ยซ่อมบ้านด้วย พอซ่อมบ้านด้วยเนี่ยก็คือซ่อมหลังคาบ้านซ่อมอะไรด้วย เพราะว่าซ่อมบ้านสองหลัง ซ่อมบ้านสองหลัง เพราะว่าซ่อมหลังคา แล้วก็มาช่วงเนี้ยด่านเปิดละ ก็เลยมาดูเครื่องไม้เครื่องมือว่า เอ๊ะ เราอะไรตรงไหนเราจะต้องเนี่ยเอามาเก็บไว้หมดเลย ค่ะ ตอนนี้ก็คือ ไอ้นี่เลื่อยอลูมิเนียมก็ต้องใช้ เพราะว่าเราใช้เนี่ย ทินเนอร์ก็จะเหลือ สีอะไรก็ที่เรามีอยู่ก็จะต้อง ดูแลกันว่ายังใช้งานได้ไหมทีนี้ ปัญหาของไม้พาเลทอ้อยคือเวลาเราจ้างลูกจ้างทำงานเนี่ยมันก็จะแกะทุกอย่างเลย อย่างแม็กที่ยิงตะปูเนี่ย ดูสิ มันจะแกะรวมกันบางทีมันก็ทิ้งดูสิ อันนี้เราก็ต้องมาเก็บแยก กันไว้ว่าเราจะทำงานได้ไหม จะทำยังไง นี่ค่ะทีนี้เราก็มาเก็บไม้บางส่วนที่เราเก็บมาจากโกดังก็คืออันนี้คือพร้อมประกอบโต๊ะคานโต๊ะนะคะ ก็เราก็จะเก็บอันนี้คือสายไฟอะไรเงี้ยเราก็ต้องเก็บ อย่างเนี้ยพวกเก้าอี้ พวกไม้ อันนี้ไม้ที่เรากลึงที่เราทำไว้พร้อมจะใช้งานนะคะ อันนี้คือพร้อมจะใช้งานเนี่ยเราก็ต้องเก็บถ้าไม่เก็บก็หาย ค่ะทีนี้ดูซิเนี่ยปัญหาของ <laughs> เฒ่าแก่เกือบทุกคนนะทุกรายก็คือ เขาจะไม่เก็บเนี่ยอันนี้ไม้ผลิตอ้อยก็มานั่งแยกว่าอันไหนใช้งานได้บ้างพอจะ เก็บมาทำงานบ้างคือตอนนี้จะเริ่มทำงานแล้วนะคะ รับงานมาก็คือโต๊ะเก้าอี้โต๊ะแบบเนี้ย6 ชุด โต๊ะเนี้ย เก้าอี้ก็ประมาณเนี้ย ทีนี้ก็ เนาะพอเศรษฐกิจมันดีเนี่ย ทุกอย่างมันก็เหมือนต้องเริ่มต้นใหม่ เนี่ยพอเริ่มต้นใหม่ก็คือเนี่ยจะทำเก้าอี้ นี่6 ชุด ชุดหนึ่งก็ไม่แพงนะชุดหนึ่งแค่ 2,000 บาท แต่นั่นแหละ มันก็ต้องทำกันไปมันมีเครื่องมืออยู่มันมีไม้มีของเหลืออยู่ ในโกดังก็มีของเหลืออยู่เราก็ต้องทำให้เป็นเงินขึ้นมา และทีนี้ข้าวของเครื่องใช้กระจุกกระจิกเนี่ยเราก็ต้องมาเก็บดูแลกันอันไหนใช้งานได้ใช้งานไม่ได้ ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกท่านอะไม่ว่าทุกเฒ่าแก่หรอก เนี่ยพวกเนี้ยจะใช้ทิ้งใช้ทิ้ง ทีนี้เราก็ไม่คิดว่าของทุกอย่างก็ราคาขึ้นแล้ว แต่ราคาที่เราขายอ่ะไม่ได้ขึ้นเลยนะเพราะขึ้นไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจมันก็เพิ่งฟื้นตัวถ้าเราไปขึ้นทุกอย่างเนี่ยไม่ได้หรอกค่ะ เนี่ยก็คือเนี่ยเรามาคุยกันว่าปัญหาของเฒ่าแก่แต่ละท่านเนี่ย ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเก็บเดี๋ยวจะเก็บไปที่โรงงานที่ไกลจากบ้านไป2 กิโลเนี่ยก็คือจะสตาร์ททำงานใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะวันนี้เรามาแค่คุยกันไม้พาเลทอ้อยก็ขอบคุณท่านมากๆนะคะที่ติดตามชมที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นะคะขอบคุณมากค่ะแล้วพบกันนะคะสวัสดีค่ะ